แซลมอนยับออก
มันดุนะ
ไม่ยอมไปด้วย แซลมอนยับออกแม่
ฉกเลยใช่ปะล่ะดุมากเลย
แซลมอน
มันกัด
กลัวมันจะกัดแซลมอนไง แซลมอนยับออกแซลมอนอย่า
มันนะ ออกมาทางนี้แล้วหัวมัน
อุ้ย แซลมอนยับออก
ไปทางนู้น
แซลมอนอย่าอย่าอย่าแซลมอนอย่าแซลมอน
อุ้ยแซลมอนเก่งว่ะ
อุ้ยหุ่น
แซลมอนมันเก่งอ่ะ
เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญ
มันใช้ให้มัน
แซลมอน
มันเก่ง มัน
กัดตายเหรอ
ไม่ตายหรอกเพิ่มมาฉายหน่อยดิ
แซลมอนรู้ได้ไงอ่ะ งูอะไรอ่ะพ่อ
โอ้
งูเห่าเหรอ
ลูกมัน ใช่มันดุมากเลย
เอามันไปฝั่งโน้นดิ
มันจะมา
แซลมอนยังรู้ได้แหละไอ้เว้ยอยู่ห่างไกล
นี่ไงดูมันอ้าปากดิเห็นปะโคตรดุเลย
แซลมอนอย่าไปกัดมัน
ปล่อยมันอย่าไปห้ามมัน มันจะได้เกะหางไง
แซลมอนมันก็ให้รู้เหรอ
เปิดมาถ่ายดีๆหน่อยดิ น่าจะเห็นนะ
บ้ามันสอนได้แค่นี้ เนี่ยแซลมอนยังหลบเลย
เปิดมาฉายหน่อยใกล้ๆหน่อยดิ
<laughs> ลูกก็กลัว
อะไรหนูให้รู้ไหม
โอ้โห เปิดให้มันกว้างๆหน่อยดิขยับมันกว้างหน่อย ไม่เห็นเลยว่ะ
ก็เนี่ยให้ทำยังไงอ่ะ
เห็นที่ไหนล่ะพ่อจะเห็นงูเหรอ มันถือไม้ดิ จะโยนฝั่งนู้น
ว่าระวังนะเดี๋ยวมันกระโดด
ตายแล้วมั้งอ่ะ แซลมอนยังอยู่ห่างเลยให้หนูเข้าไปใกล้เหรอ